ยางเครปเป็นผลิตภัณฑ์จากยางพาราที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องและมีผู้ผลิตเพิ่มขึ้นในทุกภาค เมื่อมีผู้ผลิตจำนวนมากก็ย่อมเกิดการแข่งขัน หนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลในการผลิตยางเครปประสบความสำเร็จท่ามกลางคู่แข่งมากมาย คือการสร้างคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน ซึ่งสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้ามาช่วยผู้ผลิตในการกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรสำหรับยางเครป โดยมีการปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตยางเครปเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อให้ได้ยางเครปที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะนำไปแปรรูปเป็นยางก้อนและยางแท่งต่อไป การปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตยางเครปมีข้อกำหนดครอบคลุมกระบวนการผลิตยางเครปทั้งหมด ตั้งแต่ขั้นตอนการรับวัตถุดิบไปจนถึงการขนส่งเพื่อจำหน่าย โดยทุกกระบวนการจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สุขภาพ ความปลอดภัย และสวัสดิภาพของผู้ปฏิบัติงานด้วย การจะได้ยางเครปที่มีคุณภาพและเป็นที่ต้องการของตลาด จะต้องเริ่มตั้งแต่สถานที่ตั้ง อาคารผลิต เครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตที่ได้มาตรฐาน เมื่อองค์ประกอบที่กล่าวมามีความสมบูรณ์และครบถ้วน ก็จะมีความพร้อมเต็มที่สำหรับกระบวนการผลิต โดยในข้อกำหนดจะมีทั้งการผลิตยางเครปขาวและยางเครปน้ำตาล เริ่มจากการรับน้ำยางสดและยางก้อนถ้วยที่เป็นวัตถุดิบตั้งต้น แล้วนำไปผ่านกรรมวิธีทางเคมี และการรีดจนได้ยางเครปออกมา หลังจากนั้นก็ต้องมีการจัดการหลังการรีด การเก็บรักษาและการขนส่งที่ดี เพื่อผู้รับซื้อจะได้ยางเครปที่มีคุณภาพ สามารถนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพต่อไป นอกจากขั้นตอนการผลิตที่ต้องเป็นไปตามข้อกำหนด เรื่องของการบำรุงรักษา การสุขาภิบาล ก็ต้องให้ความสำคัญเช่นกัน ทั้งการดูแล ทำความสะอาด ตรวจเช็ค ซ่อมบำรุง เครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์การผลิตให้พร้อมในการทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพเสมอ รวมไปถึงการมีมาตรการควบคุมสัตว์เลี้ยง และสัตว์อื่นไม่ให้เข้าไปในบริเวณผลิต และมีการจัดการของเสีย สิ่งปฏิกูล และน้ำทิ้งอย่างเหมาะสม ซึ่งทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้แผนการปฏิบัติงานที่ดี อีกส่วนที่สำคัญอย่างมากคือบุคลากร โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติงานในสายการผลิตที่มีกฎเหล็กให้ปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่ต้องรัดกุม การไม่รับประทานอาหารขณะทำงาน ไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมา และไม่สูบบุหรี่ และที่ขาดไม่ได้คือผู้ปฏิบัติงานต้องผ่านการฝึกอบรม เพิ่มเติมความรู้ และทบทวนขั้นตอนการทำงาน ให้เกิดความชำนาญอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพบุคคล ที่จะสะท้อนไปถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ และหากขาดการบันทึกข้อมูลที่เป็นอีกหนึ่งในข้อกำหนดของการปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตยางเครป ซึ่งผู้บันทึกจะต้องบันทึกตามรายการที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติได้กำหนดให้ และข้อมูลจะต้องถูกรักษาไว้เป็นเวลาอย่างน้อย 3 ปี จากภาพรวมทั้งหมดของการปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตยางเครป ผู้ผลิตจะต้องมีความพร้อมในการดูแลทั้งวิธีการทำงานและบุคลากรให้เต็มที่ไปพร้อมๆกัน แม้จะมีรายละเอียดค่อนข้างมาก แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผลลัพธ์ที่จะได้รับกลับมา นั่นคือยางเครปที่มีคุณภาพสูง อันเป็นที่มาของกำไรทางธุรกิจและความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับการผลิตผลิตภัณฑ์จากยางพาราของประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นไป